ทรงจำที่มีกับพี่ตู่นะครับครั้งแรกเจอที่ไหน
คือ โอ้มันจำไม่ได้คือเจอในวงการมวยมันก็เจอกันบ่อยแล้วก็
ครับ
นิสัยดีมากตู่เป็นคนดีมากใจเย็นอ้อมน้อมถ่อมตนอะไรประมาณเนี้ยไม่ขี้โม้
อืม ครับ
ไม่เบ่งไม่เบ่งไม่เบ่ง
อืม
ก็เสียดายผมยัง นึกไม่ถึงไง
ครับ
ครับ
ก็เคยกินเหล้าด้วยกันเคยคุมตอนเลิกมวยแล้วนะ
ครับ
เออ
เจอกันบ่อยตอนเลิกมวยแล้วก็จะเจอกันบ่อยเพราะเขาทำก็พวกเรายังอยู่ในวงการมวยกันอยู่
อืม
ก็เจอกันบ้างนั่งดื่มนั่งคุยนั่งก็หยอกล้ออะไรกันดีมากเขาจะสนิทกับนำขบวนอีกทีเขาเคยต่อยกันไง
ครับ
เออ
แต่นำขบวนก็เพิ่งเสียไปเมื่อสัก
อืม
สองเดือน
2-3 เดือนที่แล้ว
ประมาณเนี้ย
อืม
ไม่ถึงประมาณ2 เดือนเนี่ย
ครับ
ในฐานะรุ่นพี่เคยดูน้องไฟท์ไหนบ้างที่ประทับใจน้อง
ผมมันห่างผมมากผมไม่เคยดูครับ
ไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคยดูอืม
เคยดูในอาจจะในทีวีใน
ครับ
ซีดีในอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
ผมไม่เคยมาห่าง15
อ๋อ
ปีห่างผมไม่ทันกันครับ
แล้วกิจกรรมที่เคยมีร่วมกันที่ทำให้นึกถึงเขาตลอด
ก็เคยไปร่วมกันคืออาจจะไปช่วยกันสอนมวยไปจัดอบรมอะไรพวกนี้ครับ
เออ
หลังจากก็นั่งคุยกันเฮฮาก็อัธยาศัยดีมากอัธยาศัยดีมากครับ
ไม่ได้เคยไปต่างประเทศด้วยกันอะไรอย่างนี้นะ
ไม่เคยครับนี่ไปประเทศไม่เคยครับ
อืม
แต่ว่าเป็นคนน่ารักสำหรับพี่ชายคนหนึ่ง
น่ารักมากครับตู่ดีครับ โอ้สุดยอดตู่สุดยอดครับ
อืม
นิสัยใจคอที่ดีมากครับ
อืม
ครับ
พูดอะไรถึงพี่ตู่หน่อยครับ
ขอให้ไปสู่สุคติเขาขอไป พบสิ่งดีๆครับก็อาจจะ
อืม ครับผม
พูดไม่ออกเหมือนกันนะ
กลับมาเจอกันใหม่ครับ
ชาติหน้าเจอกันใหม่
ครับแค่นั้นเองครับมาเดียว
พี่หมู 70 แล้วยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ผมก็ยังสอนยังออกกำลัง
มีเคล็ดลับไหมสักนิดหน่อย
กีฬาครับ แล้วผมดื่มด้วย
ออกกำลังกาย
กินเนื้อสัตว์ไหม
นะไม่ นะ
กินเนื้อสัตว์ไหมครับ
ก็ จะเนื้อจะห่างหน่อยๆแล้วเนื้อวัวเนี่ยผมจะห่างหน่อยๆแล้วที่ผมชอบมากคือเกาเหลาลูกชิ้นเนื้อสดเนี่ย
อืมอืม
แต่เนื้อหมูเนื้อไก่ยังกินอยู่
ไม่ต้องห่าง ก็กินนานๆทีครับ
ผักกินเยอะขึ้น
ก็จะดื่มมากเฮ้ยจะดื่
ดื่มน้อยลง
ม น้อยลงครับดื่มน้อยลงนั่นเอง
โอเคขอบคุณมากครับน้าหมูครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ